สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อยประกาศยำข่าวเสิร์ฟชาวชิปปิ้ง เป็นรายการที่ทีมงานของสมาคมช่วยกันย่อยกฎหมายประกาศของหน่วยงานภาครัฐและที่เกี่ยวข้อง จนได้ประเด็นสำคัญนำมาเสิร์ฟเพื่อนสมาชิก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด เป็นข่าวระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูข่าวแรกกันนะคะ เป็นข่าวจากกระทรวงการคลังและกรมศุลกากรนะคะ เป็นกฎกระทรวงฉบับที่ แปด และประกาศกรมศุลกากรที่ แปดสิบทับสองห้าหกหก เป็นเรื่องของการยกเลิก คำสั่งเฉพาะด่านศุลกากรที่อยู่ในจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งก็คือด่านศุลกากรตากใบกับด่านศุลกากรสุไหงโกลก แล้วก็มาใช้กฎกระทรวงกับประกาศกรมศุลกากรฉบับนี้แทน ทั้งนี้เพราะว่าที่ตัวด่านสุไหงโกลกเนี่ยค่ะ มีการเพิ่มด่านพรมแดนบูเกตาขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้กรมศุลกากรไปยกเลิกตัวการประกาศด่านศุลกากรในจังหวัดนราธิวาสออกไป แล้วก็แก้ไขปรับปรุงมาเป็นฉบับนี้นะคะ พร้อมทั้งตัวประกาศกรมศุลกากรก็จะกำหนดเรื่องของการขนส่งเวลาที่ขนส่งตามทางอนุมัตินะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะตัวด่านศุลกากรตากใบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังคงคุมด่านพรมแดนตากใบกับสนามบินนราธิวาส ส่วนด่านศุลกากรสุไหงโกลกก็จะดูแลเรื่องรถไฟ เรื่องด่านพรมแดนสุไหงโกลก แล้วก็เพิ่มมาอันหนึ่งก็คือเป็นด่านพรมแดนพรมแดนบูเกตานะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวกฎกระทรวงกับประกาศกรมศุลกากรฉบับนี้ ข่าวที่สองนะคะยังคงอยู่ที่กรมศุลกากร เป็นประกาศกรมศุลกากรที่ เก้าสิบสองทับสองห้าหกหก เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลใบอนุญาตใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกับสมอ มีผลบังคับตั้งแต่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลในพิกัด แปดสี่หนึ่งเก้าจุดแปดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ รหัสสถิติ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ กับ เก้าเก้าเก้า ใครที่ต้องทำงานหรือมีการนำเข้าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสมอ ก็ไปดูเพิ่มเติมได้ ข่าวที่สามมาจากกรมปศุสัตว์นะคะ เป็นประกาศเรื่องชะลอการนำเข้าหรือนำผ่านราชอาณาจักรซึ่งสุกรหมูป่า หรือซากสุกรซากหมูป่าจากเยอรมันนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็สืบเนื่องจากการระบาดของโรคอหิวาในสุกร ก็เลยมีการให้ชะลอการนำเข้าเป็นเวลา เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะ ข่าวที่สี่นะคะมาจากกรมวิชาการเกษตร เป็นประกาศเรื่องของวิธีการแสดงใบอนุญาตโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก การแสดงวิธีการแสดงใบอนุญาตโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะเราก็คงได้ฟังกันมาในหลายหน่วยงานแล้วนะคะ สืบเนื่องมาจากมีตัวพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดว่าใบอนุญาตใดก็ตามที่เคยใช้เป็นกระดาษแล้วก็ให้ติดไว้ณสถานประกอบการ เป็นที่เปิดเผยเนี่ยค่ะสามารถทำให้อยู่ในรูปของอิเล็กทรอนิกส์ได้ หน่วยงานรัฐก็เลยทยอยออกประกาศลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะกำหนดว่าแต่ละแต่ละหน่วยงานจะให้แสดงในรูปแบบไหนนะคะอย่างกรณีกรมวิชาการเกษตรเนี่ยค่ะบอกว่าใบอนุญาตที่ออกโดยกรมวิชาการเกษตรให้แสดงเป็นภาพผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นคอมพิวเตอร์หรือแสดงเป็น คิว อาร์ Code ที่สามารถสแกนเพื่ออ่านข้อความได้นะคะ อันนี้ก็มีวิธีการที่กำหนดเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะในประกาศเรื่องนี้แต่อย่างไรก็ตาม นะคะหาก ประชาชนหรือเจ้าพนักงานไปร้องขอดูก็ต้องสามารถแสดงให้เห็นได้นะคะอาจจะไม่ได้แสดงตลอดเวลาในในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีประชาชนขอดูหรือเจ้าหน้าที่ขอดูก็ต้องสามารถเปิดให้ดูแล้วก็ให้ตรวจสอบได้นะคะ ข่าวที่ห้าก็ยังคงเป็น ข่าวจากกรมวิชาการเกษตรเป็นประกาศเรื่องเงื่อนไขการนำเข้าผลอะโวคาโดสดจากเครือรัฐออสเตรเลียพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ก็เป็นที่ยอมรับกันระหว่างไทยกับออสเตรเลียให้สามารถนำอะโวคาโดสดจากนิวเซาท์เวลส์เซาท์ออสเตรเลียวิกตอเรียนะคะทุกพันธุ์จากพื้นที่ที่ปลอดแมลงวันผลไม้ส่วนเวสเทิร์นออสเตรเลียจะสามารถเข้าได้เฉพาะพันธุ์แฮสเท่านั้นนะคะแล้วในประกาศนี้ก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิธีการที่จะบรรจุตัวอะโวคาโดจากออสเตรเลียเข้ามายังไทย จะต้องมีลักษณะของตัวหีบห่อมีฉลากนะคะอย่างไรในประกาศนี้ก็ เขียนเอาไว้กำหนดเอาไว้ด้วยนอกเหนือจากนั้นก็มีการกำหนดเรื่องของการชักตัวอย่างของนำเข้าเพื่อตรวจสอบตามเงื่อนไข นะคะและทั้งหมดนี้คือย่อยประกาศยำข่าวสำหรับสัปดาห์นี้และพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ